สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาพบกับช่อง Tanya craft channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาชวนถักดอกไม้ตกแต่งชิ้นงานในแบบที่ที่สิบนะคะค่ะ แบบนี้ก็ถักง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะมีด้ายถักนะคะ เบอร์ยี่สิบนะคะ สีตามชอบเลยนะคะ จะมีถักเกสรหนึ่งสีแล้วก็กลีบหนึ่งสีนะคะ เลือกตามชอบเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีเข็มถักนะคะ เข็มถักวันนี้จะใช้เบอร์ หนึ่งจุดสามศูนย์ มิล หรือเพื่อนๆถนัดหัวเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้เราก็จะขึ้นงานแบบก้นหอยนะคะ คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ถัก ในวงกลมก้นหอยนี้นะคะ ทั้งหมด สิบเอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เราจะยังไม่นับนะคะ จะถัก หนึ่งเอ็กซ์ สองเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ ค่ะ เมื่อเราถักครบ สิบเอ็กซ์ แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะดึง ปิดรูนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ ตัวนี้เนาะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนสีไหมทำกลีบดอกนะคะ ในส่วนตัวนี้เราจะใช้ไหมสีขาวนะคะ ไหมสีขาวค่ะ ก็เผื่อปลายไหมไว้ด้วยนะคะ กันหลุดนะคะ ตัวนี้เนาะ วิธีเปลี่ยนคือ จิ้มหัวเข็มลงไปในหลักแรกนะคะ หลักนี้เนาะ หลักแรกตรงนี้ค่ะ อันนี้ทำแน่นค่ะ ก็เลยจิ้มลงไปยากนะคะ เสร็จแล้วก็เกี่ยวไหมสีขาวขึ้นมานะคะ ลอดผ่านนะคะ ในหลักแรกแล้วก็ตรงโซ่ ตรงนี้นะคะ ห่วงตัวนี้ที่เราถัก ครบ สิบเอ็กซ์ นะคะ จากนั้นเราก็จะทำกลีบดอกนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด เจ็ดนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้างหลังก็เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปที่ช่องเดิมนะคะ แล้วก็ถัก C ค่ะ ช่องเดิมแล้วก็ถัก C นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ถักกลีบต่อไปนะคะ โซ่เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ ต้องมา C ในหลักถัดไปนะคะ หลักนี้เนาะ ค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่เจ็ดกลีบต่อไปเลยค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ แล้วก็มา C ในหลักถัดไปค่ะ เสร็จแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ แล้วก็ C ในหลักถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ แล้วก็มา C ในหลักถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ แล้วก็มา C ในหลักถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ ก็ C ในหลักถัดไปค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ แล้วก็ C หลักถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ ก็ C ในช่องถัดไปค่ะ กลีบสุดท้ายก็ทำเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ แล้วก็ถัก C ช่องถัดไปค่ะ ถักทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ จะได้สิบกลีบพอดีนะคะ ตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดไหมค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข็มจิ้มลงไปในหลักแรกนะคะ ก็จิ้มไหมลงมาค่ะ ข้างหลังก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ข้างหลังก็ตัดทิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆกลัวไม่แน่นก็ผูกได้นะคะ ผูกเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับอดอกไม้ตกแต่งชิ้นงานในแบบที่สิบนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราสามารถเอาไปประดิษฐ์ตกแต่งเป็นติดกระเป๋าติดกิ๊บหรือว่า เพิ่มความสวยงามให้กับเสื้อผ้าได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ